เหรอ
เจ้าของวันเกิดตัวจริงครับเจ้าของวันเกิดตัวนิ่งอันนี้ตัวปลอม
โอ้แต่ของวันเกิดไม่ยอมกินข้าวกินน้ำเลยรอแต่ขนมเค้ก
ไง
อ่ะ อ่ะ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  อ่ะอ่ะ ก็มีส่วนร่วมเลยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
มันไม่ชัดเหรอมันถ่าย
อ่ะโอ้เจ้าของวันเกิดถือเลียเลยนะ
ออกเรื่องแล้วหนึ่ง
เออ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  อ้าวอ้าวสุขสันต์วันเกิด เออเอา
อ่ะย่นเป่าย่น
เอาเปาะหนึ่งสอง
ติด
เดินย่นเดินใส่ตูดเลย
<laughs>
ไปที่นี่ออกไปไล่หนีละ
กูอยู่แบบนี้แหละ มนุษย์นะมนุษย์มึงไล่กู
จักร้อนนึก